สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงองค์หญิงกำมะลอเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็เปิดกล้องแล้วนะครับ เสี่ยวเยี่ยนจือและองค์ชายห้าเวอร์ชั่นใหม่นี้จะเป็นใครก็ไปดูกันเลย ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าพูดถึงซีรีส์จีนสุดคลาสสิกเนี่ย องค์หญิงกำมะลอของเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ก็ต้องติดอันดับอย่างแน่นอน ใครกันนะครับที่ตอนเด็กๆไม่เคยดูเสี่ยวเยี่ยนจือกับองค์ชายห้านะครับและไม่เคยจิ้นจื้อเหวยกับเอ๋อคังมาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าสถานีโทรทัศน์หูหนานทีวีจะสร้างซีรีส์องค์หญิงกำมะลอเวอร์ชั่นละครสั้น ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ใช่แล้วล่ะครับ องค์หญิงกำมะลอเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็จะมาในรูปแบบซีรีส์สั้น แต่ละตอนก็มีความยาว สิบห้า นาที ทั้งหมดมีด้วยกัน สามสิบ ตอน และถูกจัดอยู่ในระดับ S บวกเลยนะครับ สำหรับซีรีส์สั้นชื่อเรื่องก็คือหวนจูนั่นเอง ส่วนเรื่องราวก็จะพูดถึงหลินซุยซุย นางเอกที่บังเอิญหลุดเข้าไปในนิยายองค์หญิงกำมะลอนะครับ หวนจูเกอเกอนั่นเอง ต้นฉบับนี้เนื้อเรื่องกำลังบิดเบี้ยว เธอได้กลายเป็นนางกำนันทำความสะอาดในตำหนักของฮองเฮา ซึ่งอยู่ในฝ่ายตัวร้าย หลินซุยซุยพบว่าเธอจะหลบหนีออกไปได้ ก็ต่อเมื่อสามารถแก้ไขเนื้อเรื่องต้นฉบับที่ผิดเพี้ยนไปแล้วให้กลับมาสมบูรณ์แบบได้นั่นเองนะครับ ใครจะไปรู้ว่าระหว่างทางดันมีองครักษ์จากสำนักซินซิงหน่วยลงทันนั่นเองเข้ามาพัวพันกับเธอไม่เลิกรานะครับ ปรากฏการผีเสื้อที่พระเอกนำมานั้นก่อให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันมากมาย หลินซุยซุยจะทำอย่างไร ถึงจะใช้ความทรงจำอันกระจัดกระจายเกี่ยวกับนิยาย องค์หญิงกำมะลอต้นฉบับ ดึงตัวละครหลักให้รักษาวิถีของเนื้อเรื่องเดิมต่อไปได้นั่นเองพอรู้เนื้อเรื่องกันแล้วก็มาดูตัวนักแสดงนำกันก่อนเลยนะครับ ดูจากเนื้อเรื่องก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าองค์หญิงกำมะลอเวอร์ชันนี้ตัวละครหลักไม่ใช่เสี่ยวเยี่ยนจือกับอูเอ๋อเกอองค์ชายห้าแล้วนะครับ แต่เป็นหลินซุยซุยนางเอกที่หลุดเข้าไปในนิยายแทนนั่นเอง คนที่มารับบทเป็นหลินซุยซุยในครั้งนี้ก็คือหูเหลียนซินที่เคยมีข่าวรูปหลุดกับหวีซื่อมาก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนพระเอกหรือผู้ที่มารับบทเป็นองครักษ์จิงยวน ก็คือหลิวอี้โจวผู้ที่เคยเข้าร่วมรายการยุทธวิทยูสามนั่นเองนะครับ ส่วนองค์ชายห้าในเวอร์ชั่นนี้ก็ได้เหยียนซุยเจีย ผู้ที่เป็นแฟนหนุ่มตามข่าวลือของจางจือเฟิงนี้มารับบทนั่นเองนะครับส่วนสำหรับเซียวเยี่ยนจือที่ทุกคนให้ความสนใจนั้นก็รับบทโดยหวังซือรุ่ยนะครับ มารับบทนี้แทนสำหรับนักแสดงและเนื้อเรื่องแบบนี้แถมยังมาในรูปแบบซีรีส์สั้นอีกด้วย ทุกคนท่านผู้ชมคิดว่าจะน่าดึงดูดพอที่จะทำให้ คนนั้นอยากเข้าไปดูกันบ้างไหมล่ะครับสำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามชมกันได้นะครับ